ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີຈ້າ. ແມ່ນ້ອຍ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ເອົາໝາກຂາມສົ້ມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີແຕ່ໝາກໃຫຍ່ໆ.
ໂອ້ຍ ຍຸງ.
ໂອ້ ນີ້ຢູ່ຂ້າງນັ້ນ ທ້ອງມັນໝົດຕິ.
ຫາກະມາແຕ່ຂຸດຈິລໍແລ້ວ ມາແວ່ກິນໝາກຂາມພີ່ນ້ອງ ເຮົາເຮັດແຈ່ວມາຮຽບຮ້ອຍ. ຕົ້ນຜັກງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ນ້ອງທອງວ່າ.
ມັນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ມັນມີມົດສົ້ມຂຶ້ນນະ ຂຶ້ນມັນ
ຂຶ້ນໄດ້ ແຕ່ມັນມີມົດສົ້ມ.
ມົດສົ້ມມັນຫຼາຍ. ນ້ຳໃນທ້ອງເຂົາ
ມັນຈະໄປຢູ່ໃນອ່າງຄົນລະ
ເນາະ.
ຍຸງຄົບທັງໝົດ.
ໝົດທັງຍຸງບໍ່
ມັນຊິຂຶ້ນທາງໜ້ານີ້.
ອ້າວ ໝົດສົ້ມໄຕຢູ່ <laughs> ທີ່ລົງມາໄດ້ກັນຂຶ້ນ ຂຶ້ນໄປແລ້ວ.
ຂຶ້ນໄປພາຕົກ ຕົກລົງມາສະໝຸດກັດເນາະ.
ແວະກັນກິນສົ້ມມະຂາມກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໝາກໃຫຍ່ໆເນາະ.
ມີແຕ່ໝາກຕຶງໆ
ຕຶງໆ ໃຫຍ່ໆ
ມັນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ໝົດຫຼາຍ.
ໝົດຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ໝົດຫຼາຍແຮງບໍ່ທອງ? ຊິຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຂຶ້ນເດີ ນ້ຳລາວວຽງກັນຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້.
ຕົກລົງມາເນາະ. ຢ້ານເລີຍ.
ໂອ້ຍ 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 ມັນຂີ້ຫຼໍ່ວະນີ້ ທ້ອງມາເບິ່ງຂ້ອຍດອກ ຂ້ອຍຊິຂຸດນີ້.
ແມ່ນ້ອຍວ່າຢ້ານເລີຍ ຂວດຈິລໍລອງຂຸດເບິ່ງ. ຈັກແມ່ນຫຼືບໍ່ ເຫັນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນດອກ. ໂອ້ຍ ໝົດ.
ຢາກຂຶ້ນເດ້
ບັດນີ້ ຢາກຂຶ້ນ ນີ້ຂຶ້ນໂກນໂກນໂກນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ມີໝົດຄືກັນ.
ມີໝົດຄືກັນບໍ່ທອງ?
ກິນເລີຍແຫຼະ. ໄດ້ເທົ່ານີ້ກໍໝາກຂາມອັນແຈ່ວອັນແມ່ນ້ອຍເຮັດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ແຈ່ວຫຍັງກໍແມ່ນ້ອຍນີ້?
ສົ້ມ ແຈ່ວເກືອ.
ແຈ່ວເກືອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າວ ເຮືອນຄົນຄືຊິມາຕັ້ງນີ້ເນາະເຂົາ.
ຄຸຍໃຫ້ FC ເບິ່ງດູແມ່ນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ
ນີ້ເຫລອ ຍັງເມື່ອຍຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ເມື່ອຍແລ້ວເນາະ. ທ້ອງມາ ທ້ອງ ທ້ອງ ຢ່າຊະ.
ແຈ່ວກໍເປັນຕາແຊບແບບນີ້ເນາະ.
ຈ້ະ ປ້າຈ້ະ
ສົ້ມ
ໂຄດສົ້ມ ຊຸ່ມໆເລີຍ. ເອົ້າ ໄດ້ທ້າຍເລີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງແຫຼະ.
ສະບາຍດີແລ້ວ ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ຄລິບໃໝ່ <laughs> ຊີມເບິ່ງ ຄຸຍແຈ່ວເບິ່ງນ້ອງທອງ.
ຄົບ
ສົມຂະໜາດໃດນີ້.
เฮ้ย สม
มานั่งท้อง เป็นหยังเมือเฮาสัตว์
มีแต่หมากตึงๆ เลยพี่น้องพี่ อ่ะ
ไว้
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวพะนะ
แซ่บเปรี้ยวเอาไว้ได้แจ่วนะ
ก้อยมาคักแน่
เอามาคักแน่นะพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจจะเอามากินกับมะขามแถม
มะขามส้มๆ อ้น มะขามส้มๆ ฮะ ส้มนี่มันมานานได้เหรอเนาะ
ธรรมชาติเลย <laughs> หักเอาออกมาจากกก
เหื่อย่อยนะพี่น้อง
มามาสาวอ้น
จ้ะ อ้นเลย
อ่ะ น้องนัทบ่กินบ่ มันขึ้นได้อยู่สาวอ้น มีแต่มด
คันขึ้นก็ได้ แต่มันมีมดหลาย ได้หลายบ่ของเจ้าค่ะ
มันสิดอกสิไปโต
ส้มคักกะลิป้า จะไปต้มอันใส่ไก่ใส่ปู อันนั้นใส่ปูใส่ปลาคือสิแซ่บเนาะ นั่งก่อนนะ
สบายดีพี่น้องไงสาวอ้น
สบายดีพี่น้อง มือกับเปื้อนผมว่า
เปื้อนคือกันเล่น
คือจิเรา
ธรรมชาติ
บ้านเฮา สมขนาดไหน
นั่งลงละ นั่งก็จะมา
สมบ่
สมก็แซ่บเนาะ เฮามักกินสมเนาะ บัดนั้นยังอ้วนเนาะ มักกินสม
เฮาหลุดบ่มัก
บ่ใช่
เหื่อย่อน ไปขึ้นมะขาม
ยังบ่เลิกล้างอยู่เนาะ หมดจะหน่อยเจ้า คบพระดาเหี่ยตกลงมาผะถึกน้ำแท่งเอาไหนอีกเนาะ
ระวังเด้อทงเอ้ย
ระวังนะ
หมดดอกไง
บ่ขึ้นก็อย่าละ
บ่ขึ้นก็อย่า
บ่ได้ขึ้น
กินเป็นตาแซ่บบัดนี้เนาะ
แซ่บ มันใหม่มะขามเนาะ
เขาก็หลับตาตีบเจอ
ยิบตาขังมันขอเพิ่มแห้งอะไรมะขามเนี่ยคักเลย เดี๋ยวหาไม่เหม็นมาเหม็นนะปะเนาะทอง
หมากตุ้ยๆ เนาะ
หมากตุ้ยๆ เนาะ เอาเมื่อต้มใส่ไก่เนาะ เป็นน้ำสีขาวเลย ในพร้อมนะ
เพราะว่ามันสมเนาะ
มันสมแห้งมัน
หมดยังค่ะ
หมดสม
หมดสม
จับ
สิขึ้นบ่
บ่ หมากปีๆ
ยังบ่ถึงดอก
อยากกินในมันน่ะนะ
เอาไม้ไปขัวเนาะ เอาได้ซะผู้ แห้งหลายอยู่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย
สองมาหมดแล้ว น้ำขาวอุ่นนะมาเย็นไป
ตีเอาเกณฑ์เอา บ่ลงซ้ำเนาะ เหี้ยอยู่ว่ะ
เออแม่นคนมีอ้นว่า
ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
มาเบ้งๆแบบนี้กินค่ะ
บ่
แม่น
แม่นเบ้งๆเต็มปากเต็มคำ
ว่าจะนางก็ได้
เย็บยานางพร้อม เอาบัดยามเขาไปหามัน หน่อไม้มาแล้วก็พักกันแยงเพาะเลย
หมักพี่
เนาะ นางลง เออน้ำเย็นอ่ะดูมันกันรถ เขาเย็นเอาน้ำเจ้าได้ใส่
อืม
มันเย็น
จบอะ
แทบมาเลย
อืม
ป้าตัว เกิดตายพี่น้องเลย
น้องทองหมักกินสมพี่น้อง
มัดขึ้นกับข่อย ขาคู่กินสมนะ แซ่บกินสมมันได้กัน
คือสมบัติได้ก็แซ่บเนาะ
สิงมหอยบอกเจ้าฮะ
ระยะโต
สิบไปโต
ทำกัน
<laughs>
หอดบ่ว่าสิไปโต
ไป
เฮาหั่นแหละบ่หอดดอก
หอดได้นี่สิ10โตบ่ทอง11โต
10 โต
10โต
เฮาบ่หอด
นับเลย
พ่อใหญ่นะจักเราเฮ็ดหยัง
หามยังเด้พ่อใหญ่อะนะฮะ
น้ำมันเลี้ยงงัว
เรามาเรียกงัว เรามาเรียกงัวเราเออ เห็นผู้ชายสองคนพายปืนออกมาน่ะเดี๋ยวดีแต่เขามานำกันหลายคน
พายปืน บ่
เออ
มัน ถามเขาถามเลยถามเลยเอ้า
พายปืนมา
มาคำเตะมาคำเตะว่ะนี่แต่ผมจะมานำกันตั้งทุกคนจะพบตายไปเลย หาใครอยู่เพื่อนคนอยู่ในหันเนาะทองเนาะ
บ่ คือถามได้ยินอยู่สิเจ้าเฮาอะคือคนรู้จักกับสาวน้อยบ่วะ
มาคำคอยว่ามาคำคอยบูฮูจักเขาได้
บ่
เขาก็บ่ฮู้จักเขาเห็นเขาพายปืนมาเขาก็ย่างออกไปหาอีแม่เฮาย้าน
พายปืนผ่านมา ทหารสองคน ย่านได้เลยหากใครในเฮือนคนมอมอนั่นทำมอมอเขาสิแลนมาหาเฮาสิบ่เนาะไผชูจักเนาะอดเนาะ อยู่ในดงเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ได้ฮู้จักอยู่ในดงในป่า
แน่มึงเฮาอีกนะ เอาไปขุดจุดเนาะ
แห่งอัน
มิดป่าผู้ที่เฮาอยู่วังโล่งๆเด้
เฮาก็มีแต่ผู้หญิงสี่คนบัดนี้เนาะ
ย่านนะ
ย่านได้เลย
ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไอ้นัท Tks แมนนอแฟมิลี่เลยจ้า บ๊ายบาย
สาวอ้นเบาเต้เด้
สาวอ้น มหาไซเตเต้สวรรณเขต
ลา
สบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย